สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนก็ได้เอาชนะมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็กำลังประกาศเรื่องใหม่ต่อไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สามร้อยยี่สิบ ผู้ร่ำรวย เมื่อเสียงของท่านหญิงจี้จิงเงียบลงก็เหมือนกับน้ำเย็นที่ได้ตกลงไปในหม้อน้ำมันร้อนทำให้การปะทุเกิดขึ้น สมาชิกทั้งสี่สาราต่างตกตะลึงแม้แต่ลู่เซียวและฮั่นหยวนเองก็ตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่สีหน้าดีใจสุดขีดจะปรากฏออกมาบนใบหน้าของพวกเขา ถึงเวลาแย่งชิงตำแหน่งผู้นำศาลาลู่เซียวรู้สึกได้ถึงน้ำอันไหลเชี่ยวกราดอยู่ภายในใจเขามีความอยากได้ตำแหน่งผู้นำศาลามาเป็นเวลานานแต่ท่านหญิงจี้จิงมักจะเลื่อนการต่อสู้ออกไปด้วยเหตุผลที่ว่าศาลาวายุไม่มีหัวหน้าผู้ดูแลศาลาอยู่แล้วใครจะไปคิดว่าท่านหญิงจี้จิงจะประกาศเปิดการคัดเลือกผู้นำศาลาทั้งสี่อย่างไม่คาดคิดหากเทียบผู้นำศาลาทั้งสี่แล้วตำแหน่งหัวหน้าศาลาวายุไม่ถือว่ามีอะไรเลยหลังจากที่เป็นผู้นำศาลาเขานั้นจะสามารถควบคุมศาลาทั้งสี่ได้อย่างเป็นทางการแทนที่จะต้องดูแลเพียงศาลาเดียวเหมือนอย่างที่เป็นในตอนนี้ยิ่งไปกว่านั้นสถานะการเงินที่ได้รับก็ไม่ใช่สิ่งที่หัวหน้าศาลาจะเทียบได้ลู่เซียวจ้องมองร่างทั้งสองที่ยืนอยู่เหนือทุกคนด้วยดวงตาเปล่งประกายในความเห็นของเขาเหตุผลที่ท่านหญิงจี้จิงเห็นด้วยเพราะผู้นำตระกูลเทียนหุนหุนส่วนน่าจะกดดันนางท้ายที่สุดแล้วในอดีตจี้จิงปฏิเสธการคัดเลือกผู้นำศาลาไม่ให้ดำเนินต่อด้วยเหตุผลที่ว่าศาลาวายุยังไม่มีหัวหน้าศาลาแต่เหตุผลนั้นก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไป ครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าท่านหญิงจี้จิงหยิบเมล็ดงาขึ้นมาแต่ก็ได้ทำแตงโมหายไปทั้งลูกเลยลู่เซียวเยาะเย้ยเขาค่อนข้างเสียใจกับความล้มเหลวของเฉินเป่ยเฟิงแต่ตอนนี้เขารู้สึกประทับใจมากกับทักษะอันยอดเยี่ยมของหุนส่วน และในครั้งนี้ผู้ชนะก็ยังได้รับรางวัลเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็กอีกดวงตาลู่เซียวเปล่งประกายแม้ว่าจะเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็กแต่มันก็ยังเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไปกว่านั้นศาสตร์ระดับนี้หายากอย่างไม่น่าเชื่อแม้แต่ในสวรรค์หุนหยวนฉะนั้นแม้ยอดฝีมือขั้นสภาวะสุริยันก็ยังพบว่ามันยากที่จะควบคุมความปรารถนาของพวกเขาเมื่อเผชิญหน้ากับศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็ก ที่ด้านข้างศาลาพฤกษาท่าทางมู่หลิวเคร่งขรึมขึ้นและเขาก็ได้ถอนหายใจ ศาลาทั้งสี่จะไม่สงบสุขอีกต่อไปสักระยะหนึ่ง ใครๆก็อยากได้ตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่และศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็กเช่นกัน เมื่อเทียบกับการต่อสู้เช่นนี้ ความสำเร็จของโจหยวนในการเป็นหัวหน้าศาลาวายุก็ลดลงในพริบตา ทางด้านศาลาวายุ เย่ปิงหลิงและยี่ซิวซุยและคนอื่นๆ ก็ตกตะลึงเช่นเดียวกัน พวกเขายังตกใจมากกับข่าวนี้จนกระทั่งผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่จะเริ่มต้น หลังจากไม่ได้แตะต้องมาเป็นเวลานานหลายปี เย่ปิงหลิงค่อยๆตื่นจากภวังค์จากนั้นมองไปที่โจหยวนด้วยแววตาซับซ้อน เจ้าซวยแล้ว โจหยวนหัวเราะ นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเหรอ มันจะดีได้อย่างไร เย่ปิงหลิงขมวดคิ้วและอธิบายว่า ในอดีตท่านหญิงจี้จิงมักจะขัดขวางการต่อสู้ชิงตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่เสมอ เพราะนางรู้ว่าตำแหน่งนั้นจะตกอยู่ในมือของตระกูลเทียนหุน แต่ตอนนี้นางกลับตกลงอย่างกระทันหัน นี่อาจเป็นเพราะผู้นำตระกูลเทียนหุนหุนส่วนได้กดนางที่ให้กระทำเช่นนั้น คิ้วของนางขมวดเข้าหากัน หากลู่เซียวกลายเป็นผู้นำศาลาทั้งสี่จริงๆ แล้วแม้ว่าโจหยวนจะกลายเป็นหัวหน้าศาลาวายุ ก็ยังคงถูกลู่เซียวกดขี่อยู่ดี ซึ่งนั่นไม่เป็นผลดีต่อโจหยวน โจหยวนยิ้ม เขาไม่คิดว่าการที่ท่านหญิงจี้จิงจะตกเรื่องเรื่องชิงตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่ เพราะนางก็รู้เช่นกันว่าเป้าหมายของโจหยวนไม่ใช่การเป็นแค่หัวหน้าศาลาวายุ ตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่คือเป้าหมายสูงสุดของเขา บางทีผู้นำตระกูลเทียนหุนหุนซวนตั้งใจจะบังคับนางตกลง แต่ศิษย์พี่จี้จิงอาจจะมีความคิดอื่น และนางอาจคิดว่าโจหยวนเองก็มีความสามารถเพียงพอที่จะแข่งแย่งชิงตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่ได้เช่นกัน ศิษย์พี่จี้จิงคงจะนึกถึงข้าแน่เลย ด้วยความไว้วางใจและความเอาใจใส่ของท่านหญิงจี้จิง แรงกดดันที่โจหยวนรู้สึกแม้จะมีไม่น้อย และดูเหมือนว่าเขาไม่ควรจะภูมิใจกับชัยชนะเหนือเฉินเป่ยเฟิงในครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้ว อย่างที่เย่ปิงหลิงพูด ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเฉินเป่ยเฟิงและลู่เซียว แล้วก็ฮั่นหยวน อย่างน้อยโจหยวนก็เข้าใจว่าหากต้องเผชิญหน้ากับลู่เซียวในตอนนี้ โอกาสที่เขาจะแพ้ก็มีมากกว่าชนะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายที่จะยอมรับ เพราะศักยภาพโจหยวนในขั้นสภาวะขุมพลังจิตตอนนี้นั้น ต่างจากลู่เซียวมาก เขาขัดเกลาและเชื่อมต่อที่กักเก็บพลังห้าภพจากทั้งหมดเก้าภพเท่านั้น หากเขาเชื่อมต่อที่กักเก็บพลังที่เหลือได้อีกสี่ภพ รากฐานพลังหยวนของเขาจะต้องไปถึงระดับที่น่าทึ่ง ทึ่งจนลู่เซียวไม่สามารถเข้าถึงได้ แน่นอนว่าศักยภาพไม่สามารถเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งเพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างพวกเขา ดังนั้นในช่วงสี่เดือนต่อจากนี้ โจหยวนจะไม่สามารถผ่อนคลายได้เลย ไม่เช่นนั้นแล้ว หากเขาล้มเหลว เขาก็จะทำให้ศิษย์พี่จี้จิงของเขาผิดหวังเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้วโจหยวนยังให้ความสนใจในศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็กเป็นอย่างมากอีกด้วยเขาครอบครองศาสตร์ระดับสวรรค์ขั้นสูงมากมายแต่ก็ไม่เคยแตะศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ใดๆมาก่อนเขารู้ว่าศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นไหนก็ตามก็มีพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้และเมื่อเขาเชี่ยวชาญก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งได้เป็นอย่างมากเขานั้นครอบครองศิลปะทั้งเจ็ดของชางส่วนและถ้าหากเขาสามารถฝึกฝนศิลปะทั้งเจ็ดจนประสบความสำเร็จได้ก็จะสามารถรวมศิลปะทั้งเจ็ดเปลี่ยนให้กลายเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันแต่ความยากของศาสตร์นี้ก็สูงเกินไปในระดับพลังปัจจุบันของเขามีเพียงสองศาสตร์เท่านั้นที่จะกล่าวได้ว่าโจหยวนเชี่ยวชาญนั่นก็คือศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนานในตอนนี้นั้นเขายังไม่เชี่ยวชาญลูกแก้วดาบควาปีศาจอย่างเต็มที่ไม่ต้องพูดถึงศาสตร์อื่นๆเลยเขานั้นยังไม่มีเวลาฝึกฝนสักวันหนึ่งเมื่อเขาได้ประสานศิลปะทั้งเจ็ดเข้าด้วยกันมันก็จะกลายเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงซึ่งจะเหนือกว่าระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็กมากบนจุดสูงสุดผมของท่านหญิงจี้จิงพลิ้วสวัยไปตามสายลมสายตาของนางเหลือบไปมองโจหยวนทั้งสองสบตากันและยิ้มราวกับเข้าใจในความคิดของกันและกันจี้จิงมองไปทั่วผู้ชมและส่งเสียงตะโกน ทุกคนฝึกซ้อมให้หนักเพื่อการต่อสู้ชิงตำแหน่งผู้นำสาราทั้งสี่ในอีกสี่เดือนข้างหน้านี้เมื่อเทียบกับวันนี้แล้วนี่จะเป็นงานสำคัญสำหรับอาณาจักรเทียนหยวนของข้า พวกเราจะปฏิบัติตามผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนโค้งคำนับอย่างเคารพจี้จิงพยักหน้านางรู้ว่าการแสดงความสนใจโจหยวนที่นี่มากเกินไปนั้นไม่ดีเมื่อพิจารณาจากตัวตนของนางแล้วแม้ว่าโจหยวนจะกลายเป็นหัวหน้าสาราวายุแต่ช่องว่างระหว่างสถานะของพวกเขาก็ยังคงกว้างมากดังนั้นเมื่อโบกมือร่างที่เพรียวบางของนางก็พร่ามัวระหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อจี้จิงได้จากไปร่างของขุนซวนก็หายไปเช่นเดียวกันแต่ก่อนที่จะหายไปดูเหมือนว่าเขาจะเหลือบมองไปทางโจหยวนหลังจากการจากไปของผู้อาวุโสทั้งสองแรงกดดันที่ปกคลุมก็สลายไปผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกยี่ซิวซุยจ้องมองโจหยวนและหยอกล้อ หัวหน้าสาราโจหยวนวันนี้เจ้าชนะแล้วเจ้าวางแผนจะเลี้ยงฉลองให้พี่น้องหรือไม่โจหยวนเหลือบมองสมาชิกโดยรอบสาราวายุที่กำลังมองมาที่เขาอย่างกระตือรือร้นเขารู้ว่ายี่ซิวซุยกำลังบอกว่าคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เขาจะเอาชนะใจผู้คนดังนั้นเขาจึงไม่ได้ปฏิเสธและพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม คืนนี้ที่ร้านอาหารวายุไม่เมาไม่กลับเมื่อได้ยินคำพูดของเขาสมาชิกของสาราวายุก็โห่ร้องแสดงความยินดีบรรยากาศก็อบอุ่นและรื่นเริงแต่แล้วก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นเขาคือหนึ่งในรองหัวหน้าสาราเพิงว่างเฉิน เย่ปิงหลิงขมวดคิ้ว มีอะไรหรือเปล่ารองหัวหน้าสาราวางเฉินวางเฉินยังคงนิ่งเฉยจากนั้นก็ยกมือคำนับโจหยวนก่อนจะยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าศาลาโจหยวน ชัดเจนว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไรนัก ก่อนหน้านี้เขาเคยมองโจหยวนอย่างดูถูก แต่ตอนนี้สถานะโจหยวนนั้นสูงกว่าเขาไปแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อแจ้งให้หัวหน้าศาลาโจหยวนทราบ ว่าเนื่องจากศาลาวายุได้มีหัวหน้าศาลาแล้ว ข้าหวังว่าเจ้าคงจะไม่ขาดการประชุมศาลาทั้งสี่ในอีกสามวัน เพราะการประชุมศาลาทั้งสี่นี้จัดตั้งขึ้นโดยหัวหน้าศาลาของเราลู่เซียวมาโดยตลอดเวลาหว่างเฉินกล่าวอย่างเฉยเมย มีเค้าลางของความเย่อหยิ่งในน้ำเสียงนั้น ในมุมมองของหว่างเฉินยังคงมีความแตกต่างอย่างมากในความแข็งแกร่งระหว่างโจหยวนและลู่เซียว โจหยวนหลี่ตาลง การประชุมหัวหน้าศาลาทั้งสี่เหรอ เท่าที่ข้ารู้มา การประชุมนี้ควรมีผู้นำศาลาทั้งสี่เป็นประธานไม่ใช่เหรอ มุมปากหว่างเฉินกระตุกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มเย้ยหยัน มันจะมีความแตกต่างอะไรกัน จะเร็วหรือช้า ยังไง ก็ต้องเป็นของลู่เซียวอยู่ดี ข้าได้ส่งข้อความแล้ว ขอลาก่อน เมื่อเสียงของเขาค่อยๆเงียบลง เขาก็หันหลังและจากไป ศาลาเพลิงนี้ช่างหยิ่งยโส พวกเขาคิดว่าคนอื่นอยู่ต่ำกว่าหรือไร สมาชิกคนอื่นๆของศาลาวายุต่างรู้สึกไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าหวางเฉินหยาบคายกับโจหยวน โจหยวนโบกมืออย่างใจเย็น อย่าปล่อยให้แมลงวันมาทำลายวันดีๆของเราเลย พวกเราไปฉลองกันเถอะ เมื่อฝูงชนโห่ร้องอีกครั้ง เขาก็หรี่ตามองไปทางหวางเฉินที่จากไป การประชุมใหญ่ของสี่ศาลานั้น น่าจะไม่มีอะไรที่ดีนัก ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ศาลาวายุเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองอย่างไม่ต้องสงสัย ท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งหัวหน้าศาลาวายุก็ถูกปล่อยทิ้งว่างมาหลายปี ส่งผลให้ศาลาวายุกลายเป็นเพียงถาดทรายที่ร่วนซุย หากไม่มีหัวหน้าศาลา ศาลาวายุก็จะกลายเป็นอันดับสุดท้ายจากทั้งสี่ศาลา ศาลาอีกสามแห่ง โดยเฉพาะศาลาเพลิงและศาลาคีรี มักจะดึงคนที่มีความสามารถจากศาลาวายุไปอยู่เสมอ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ศาลาวายุอ่อนแอลงเรื่อยๆ และในตอนนี้ในที่สุดก็ได้มีหัวหน้าศาลาคนใหม่ และความแข็งแกร่งของเขานั้นก็ค่อนข้างพิเศษ นี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับศาลาวายุอย่างเห็นได้ชัด ส่วนกลุ่มที่สนับสนุนเฉินเป่ยเฟิงในตอนแรกก็เริ่มแตกกันอย่างรวดเร็ว รวมถึงแม่ทัพใหญ่จีนเต็ง ซึ่งเคยปฏิบัติตามคำสั่งของเฉินเป่ยเฟิงมาก่อน ในขณะนี้พวกเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ดังนั้นพวกเขาจึงเงียบอย่างชาญฉลาดไม่กล้าจะสร้างปัญหาใดๆ พวกเขาทั้งหมดเข้าใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สาราวายุก็จะตกเป็นของโจหยวน แม้ว่าเฉินเป่ยเฟิงจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บมาได้ เขาก็อาจจะถูกกดขี่ด้วยเช่นเดียวกัน บางทีเขาอาจจะปกป้องตำแหน่งรองหัวหน้าศาลาไม่ได้ด้วยซ้ำ หากเฉินเป่ยเฟิงอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น แล้วพวกเขาเล่า จินเต็งและคนอื่นๆอธิษฐานให้โจหยวนเรื่มเรื่องเหล่านี้ไป พวกเขาจะกล้าสร้างปัญหาได้อย่างไร ณ จุดศูนย์กลางของเกาะวายุ ทะเลสาบ บนเกาะเล็กๆกลางทะเลสาบมีอาคารสูงสองแห่ง หนึ่งในนั้นเป็นอาคารบริหารทั่วไปสำหรับสมาชิกของศาลาวายุ ไว้สำหรับรับภารกิจและรับเงินในแต่ละเดือน อีกแห่งก็คืออาคารของหัวหน้าศาลา อาคารนี้ว่างเปล่ามานานหลายปีแล้ว และเพิ่งจะเปิดอีกครั้งหลังจากที่โจหยวนได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าศาลามา อาคารหลักของศาลาได้รับการทำความสะอาดอย่างระมัดระวังในช่วงสองวันนี้ โจหยวนได้ย้ายเข้ามาจากอาคารเล็กๆของเขา ทางด้านบนของอาคารนั้น โจหยวนยืนเอามือไพล่ไว้ด้านหลัง เขาสำรวจพื้นที่โดยรอบทะเลสาบใสเปล่งประกาย มีสนามฝึกหลายแห่ง ในขณะนี้มีสมาชิกศาลาวายุจำนวนมากกำลังทำกิจวัตรประจำวัน ฝึกฝนและเรียนรู้จากกันและกัน หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาหันไปมองภายนอกอาคาร ซึ่งปรากฏว่ามีใครบางคนยืนอยู่แถวนั้น ผู้ชายคนนั้นชื่อหลี่เจี้ยนใช่ไหม เขาตามหาเจ้าอยู่เหรอ โจหยวนหันศีรษะมองไปที่เย่ปิงหลิงที่อยู่ข้างๆเขา เจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจหมาป่าที่ไม่รู้จักบุญคุณอย่างเขาหรอก ตอนนี้เขาต้องการหันหลังให้เฉินเป่ยเฟิงและกลับมาทางเรา เย่ปิงหลิงเยาะเย้ยอย่างเย็นชา เมื่อเฉินเป่ยเฟิงพยายามโจมตีพวกเขาโดยใช้อาคาราจับเครื่องหมาย หลี่เจี้ยนเป็นคนแรกที่ไปเข้าร่วมของฝั่งเฉินเป่ยเฟิง หากคนอื่นทำเช่นนี้ เย่ปิงหลิงก็คงเข้าใจได้ แต่แล้วคนคนนี้นั้นคือคนที่นางช่วยให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพใหญ่ และสุดท้ายเขาก็ยังทรยศต่อนาง ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านางจะโกรธมากขนาดไหน เมื่อเห็นเช่นนี้ โจหยวนก็พูดกับยี่ซิวซุยที่อยู่ด้านข้างอย่างไม่ใส่ใจ ถ้าอย่างนั้นก็หาโอกาสปลดเขาออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ซะ ในสาราวายุคำพูดของเขานั้นตัดสินทุกอย่าง แม้ว่าเขาต้องการจะจัดการแม่ทัพใหญ่ เขาก็ไม่จำเป็นต้องรับความยินยอมจากใคร ยี่ซิวซุยพยักหน้า โจหยวนดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าสาราวายุ แต่แท้จริงแล้วนางเป็นคนจัดการเรื่องต่างๆมากมาย เดิมทีนางคิดว่านางทำเกินขอบเขตของนางด้วยซ้ำ ดังนั้นนางจึงพยายามรายงานทุกอย่างให้โจหยวนทราบเพื่อให้เขาตัดสินใจ แต่โจหยวนพยายามเพียงครึ่งวันเท่านั้น และได้ปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเขาพบว่าเมื่อเทียบกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เขายินดีจะไปหาใครสักคนมาต่อสู้ยังง่ายกว่า ในเมื่อครั้งที่เขายังเป็นรองหัวหน้าสารา เขาไม่เห็นต้องมาใส่ใจในเรื่องอะไรเหล่านี้มากนัก แต่ในตอนนี้เขาตระหนักได้แล้วว่าการควบคุมสาราทั้งหมดไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอย่างที่เขาคาดหวัง หลังจากการเห็นการต่อต้านของโจหยวนต่อเรื่องเหล่านี้แล้ว ยี่สิวซุยจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยเขาไป เมื่อเสี่ยวหงลู่หมิงเย่และผู้นำสาราคนอื่นๆเห็นว่าโจหยวนจะถอดตำแหน่งต่างๆตามต้องการ พวกเขาก็อดไม่ได้จะปล่อยให้อารมณ์แห่งความเคารพเกิดขึ้นในใจ ชิวซุย เจ้านี่เป็นสมบัติล้ำค่าจริงๆ โจหยวนอดไม่ได้จะชื่นชมยี่ซิวซุยที่สามารถจัดการเรื่องต่างๆมากมายในสาราวายุได้อย่างเป็นระเบียบ หากไม่มียี่ซิวซุยแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะตกอยู่ในสภาพน่าสงสารขนาดไหน ยี่ซิวซุยจ้องมองเขาด้วยสายตาโกรธเคืองเล็กน้อย แม้ว่าเรื่องในสาราวายุจะยุ่งยาก แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับนาง นางเคยควบคุมเมืองเสวียนโจวมาก่อน ดังนั้นนางจึงสามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย ข้าช่วยเจ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้ แต่สำหรับการประชุมสี่สาราในวันพรุ่งนี้ เจ้าจะต้องเข้าร่วมมันด้วยตนเอง นางกล่าวดวงตาโจหยวนหลีลงเมื่อพูดถึงการประชุมสี่สารา ข้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่ดีเท่าไหร่นัก เจ้ารู้ไหมว่าการประชุมสี่สารามีไว้เพื่ออะไรกัน เย่ปิงหลิงคุ้นคิดสักครู่และกล่าวว่า ข้าคิดว่ามันอาจมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพิธีต้อนรับผู้มาใหม่ พิธีต้อนรับผู้มาใหม่เหรอ โจหยวนกระพริบตา ไม่เห็นท่าทางสับสนของโจหยวน ยี่สิวซุยก็อดไม่ได้จะกุมหัวและกัดฟันแน่น เมื่อวานข้าไม่ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมด แล้ววางไว้บนโต๊ะของเจ้าแล้วเหรอ เจ้าไม่ได้อ่านมันเลยหรือไง โจหยวนหัวเราะอย่างเก้ๆกังๆ และมองขึ้นไปบนฟ้า ยี่สิวซุยได้แต่มองบน นางอธิบายว่า ในทุกปีเหล่าผู้มาใหม่จากพื้นที่ต่างๆ จะมาที่อาณาจักรเทียนหยวน พวกเขาจะเข้าร่วมสาราทั้งสี่ หลังจากผ่านการทดสอบ นี่คือพิธีต้อนรับผู้มาใหม่ พิธีต้อนรับผู้มาใหม่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสาราทั้งสี่ เพราะมันเป็นตัวแทนของสายเลือดใหม่ และยังมีต้นกล้าที่ดีอยู่ในนั้น หากเจ้าได้รับพวกเขาเข้ามา จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของสาราวายุได้อย่างมาก ดังนั้นสาราทั้งสี่ก็จะแข่งขันแย่งชิงส่วนแบ่งในพิธีต้อนรับผู้มาใหม่ทุกครั้ง แต่นั่นก็ไม่ใช่สำหรับสาราวายุ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ก่อนหน้านี้ตามกฎแล้วสาราทั้งสี่จะมีส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบ่งเท่าๆกัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสาราวายุไม่มีหัวหน้าสารา จึงไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุม ในท้ายที่สุด ลู่เซียวและฮั่นหยวนก็ได้กลืนส่วนแบ่งของผู้มาใหม่ของสาราวายุไป เย่ซิวซุยอธิบาย โจหยวนขมวดคิ้ว พวกเขาเอาไปเท่าไหร่กัน เกือบทั้งหมด เย่ปิงหลิงตอบ ใบหน้าของนางดูวิตกกังวล ในพิธีต้อนรับผู้มาใหม่ สาราเพลิงและสาราคีรี เป็นจุดที่ทุกคนจะจับจ้อง อยากเข้าร่วมเร็วที่สุดเสมอ ในท้ายที่สุด พรสวรรค์ที่ไม่น่าดึงดูดบางส่วน ก็ได้ถูกโยนไปที่ด้านของสาราวายุ ดังนั้นในช่วงสองปีที่ผ่านมา สาราวายุของเราจึงแย่ลงเรื่อยๆ มุมปากโจหยวนกระตุก ลู่เซียวและฮั่นหยวนช่างน่าเกลียดเกินไป โจหยวนคิดสักครู่แล้วพูดอย่างใจเย็น ข้าไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่ผ่านมาในอดีตได้ แต่ในตอนเนี้ยข้าได้เป็นหัวหน้าศาลาแล้ว พวกเขาก็ต้องคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพวกเรากลับคืนมา ข้าไม่เอาเปรียบใคร ดังนั้นก็จะไม่มีใคร สามารถมาเอาเปรียบข้าได้ ตอนนี้เขากลายเป็นหัวหน้าศาลาแล้ว ดังนั้นที่นี่จึงเป็นดินแดนของเขา แม้ว่าจะเป็นเพียงยอดฝีมือระดับสภาวะขุมพลังจิต แต่ในอนาคตจะมีสายเลือดใหม่บางคน อาจจะสามารถครองตำแหน่งสูงในอาณาจักรเทียนหยวนก็ได้ เขาต้องปกป้องส่วนแบ่งเป็นธรรมดายี่สิวซุยและเย่ปิงหลิงต่างมองหน้ากัน หากเป็นเช่นนั้น การประชุมใหญ่ของสาราในวันถัดไปคงจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ แล้วก็ยังมีอีกเรื่อง ยี่สิวซุยกัดริมฝีปากสีแดงของนางเบาๆ แม้ว่าเราจะได้ส่วนแบ่งของผู้คนกลับคืนมาข้าก็ยังกังวลว่าจะไม่มีทางเอาชนะสาราเพลิงและสาราคีรีในพิธีต้อนรับผู้มาใหม่ได้เก้าในสิบของผู้ที่มีความสามารถที่โดดเด่นจะเลือกพวกเขาโดยธรรมชาติ ดังนั้นเราจึงได้แค่ผู้มาใหม่ที่พวกเขาไม่ต้องการเท่านั้น ทำไมอ่ะ โจหยวนถาม เย่ปิงหลิงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ และพูดน้ำเสียงหนักแน่น เพราะสิ่งที่ได้ในแต่ละเดือน เจ้าหมายถึงเงินเดือนเหรอ โจหยวนมองดูเย่ปิงหลิงด้วยท่าทางครุ่นคิดและถาม เงินที่ได้ในแต่ละเดือนของสาราเพลิงดีมากอย่างนั้นเหรอ สมาชิกทั่วไปของสาราวายุเราจะได้รับเหรียญต้นกำเนิดยี่สิบเหรียญต่อเดือน แต่เจ้ารู้ไหม สาราเพลิงให้เหรียญต้นกำเนิดเท่าไหร่ นั่นก็คือสี่สิบเหรียญ พวกเขาได้รับเพิ่มอีกยี่สิบเหรียญทุกเดือน และสองร้อยเหรียญต่อปี นั่นไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย เหตุผลที่เหล่าผู้มีพรสวรรค์ได้ไปรวมตัวกันที่สาราทั้งสี่เพื่ออัคราหยวนที่สี่ของหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ และจำนวนเหรียญต้นกำเนิดที่พวกเขามีนั้นก็จะกำหนดความสำเร็จ ดังนั้นการพูดคุยด้วยคำพูดจึงไร้ประโยชน์ การใช้เหรียญต้นกำเนิดจึงเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมามากที่สุด แต่สาราเพลิงสามารถใจป้ำได้มากขนาดนั้น เพราะว่าพวกเขาได้รับรายได้จากอัคราจับเครื่องหมาย มีเพียงกำไรมหาศาลเท่านั้น ที่สามารถสนับสนุนรายจ่ายมหาศาลของศาลาเพลิงได้ แต่เมื่อพิจารณาจากรากฐานของศาลาวายุเรา หากเราทำเช่นเดียวกัน เราก็อาจจะพังภายในไม่กี่วัน เย่ปิงหลิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ท้ายที่สุดแล้ว ความยากจนจะส่งผลต่อความทะเยอทะยาน ยี่สิวซุยพยักหน้าเช่นกัน ทุกปี ทรัพยากรบางส่วนจะถูกจัดสรรให้กับศาลาทั้งสี่ แต่ทรัพยากรเหล่านั้นจะคงที่ ดังนั้นหากเจ้าต้องการทรัพยากรเพิ่ม แต่ละศาลาจะต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหากันเอง และหนทางของศาลาเพลิง ก็คืออักขระจับเครื่องหมาย โจหยวนเคาะราวบันไดเบาๆด้วยนิ้วของเขาและพูดว่า รายได้จากการขายอักขระจับเครื่องหมาย ทั้งหมดจะถูกนำไปมอบให้กับศาลาเพลิงใช่หรือไม่ เย่ปิงหลิงส่ายหัว รายได้จากอักขระจับเครื่องหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกจัดสรรให้กับศาลาเพลิง และส่วนที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลู่เซียวและจูหลิงต่างได้คนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป โจหยวนประเมินว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นจำนวนที่มากและเพียงพอสำหรับการฝึกของผู้ที่อยู่ระดับเดียวกับลู่เซียว เนื่องจากอักขระจับเครื่องหมายสามารถขายให้ได้กับทั้งสี่ศาลา จึงทำให้รายรับสูงกว่าอักขระมารดาแห่งวายุโดยธรรมชาติ ตามการคำนวณของเขา สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละปีก็ยังคงไม่น้อยกว่าเหรียญต้นกำเนิดจำนวนหลายหมื่นเหรียญ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นหลายแสนเหรียญขึ้นไป เนื่องจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกมอบให้กับศาลาเพลิง จึงไม่น่าแปลกใจที่ศาลาเพลิงจะร่ำรวยและหยิ่งยโสได้ขนาดนี้ ข้าไม่คิดเลยว่าลู่เซียวจะร่ำรวยได้ขนาดนี้ โจหยวนพูดอย่างเยาะเย้ย ข้าได้ยินมาจากปู่ของข้าว่าคนจากตระกูลเทียนหุนช่วยพวกเขาสร้างอักขระจับเครื่องหมาย ดังนั้นลู่เซียวและจูหลิงจึงไม่กล้ารับมาทั้งหมดเอาไว้ ยี่สิวซุยกระซิบ โจหยวนพยักหน้าและกล่าวอย่างครุ่นคิด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายอักขระมารดาแห่งวายุ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกจัดสรรให้กับสาราวายุทั้งหมด ส่วนที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกจัดสรรให้กับรองหัวหน้าสารา แม่ทัพใหญ่ และรองแม่ทัพใหญ่ตามลำดับ ทุกคนตอบสนองด้วยความตกตะลึง ยี่สิวซุยรีบโน้มน้าว โจหยวน เจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย เจ้าเป็นคนสร้างอัครามารดาแห่งวายุ และเจ้าควรได้รับสิ่งนี้ เหตุผลที่ลู่เซียวและจูหลิงแบ่งกำไรกัน เป็นเพราะว่าตระกูลเทียนหุนได้มอบให้ให้พวกเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับสาราเพลิง โจหยวนไม่มีความจำเป็นที่จะเลียนแบบพวกเขา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น โจหยวนยิ้ม ข้าจะเก็บเหรียญต้นกำเนิดไว้มากมายเพื่ออะไรเล่า สิ่งของพวกนั้นไร้ค่าเมื่อข้าออกจากศาลาไปแล้ว ยี่สิวซุยส่ายหัวและพูดเสียงจริงจัง นั่นก็ไม่แน่เสมอไป เมื่อเจ้าออกจากศาลา เจ้าสามารถนำเหรียญต้นกำเนิดไปแลกกับสิ่งของต่างๆได้มากมาย สามารถนำไปแลกเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็กได้ไหม โจหยวนกล่าวยังไม่ใส่ใจ แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ายี่ซิวซุยจะพยักหน้า อืม เจ้าสามารถแลกด้วยได้เหรียญต้นกำเนิดแปดแสนเหรียญ โจหยวนหยุดชะงักในทันทีด้วยความไม่อยากเชื่อ ข้าจะแลกมันได้จริงเหรอ ด้วยเหรียญต้นกำเนิดแปดแสนเหรียญน่ะ แปดแสนเหรียญดูเหมือนจะเป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัว แต่จากการขายอัคระมารดาแห่งวายุแล้ว จำนวนที่สะสมสามปีก็ไม่น้อยแน่ เพราะจากการขายอัครามารดาแห่งวายุ โจหยวนนั้นได้เหรียญต้นกำเนิดมาเกือบ หนึ่งพัน เหรียญทุกวัน เย่ปิงหลิงอดหัวเราะไม่ได้ แล้วตอนนี้หัวใจของเจ้าเริ่มเจ็บปวดหรือยัง โจหยวนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย เขาถอนหายใจในทันที ลืมไปเถอะ ข้าไม่ใช่คนตระหนี่ ข้าจะเก็บเงินสามปีเพื่อแลกกับสารระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นเล็ก แต่จะดีกว่าไหม ถ้าได้ตำแหน่งผู้นำสาราทั้งสี่ไปด้วย เพียงแค่ทำตามสิ่งที่ข้าพูดในก่อนหน้านี้ไปเลย มุมมองของโจหยวน การมีเหรียญต้นกำเนิดเพียงพอสำหรับการฝึกก็เพียงพอแล้ว หากเขาสามารถใช้ส่วนเกินเพื่อควบคุมหัวใจคนของสาราวายุได้อย่างสมบูรณ์ มันก็คุ้มค่ามากกว่า เมื่อเห็นว่าโจหยวนตัดสินใจในที่สุด แม้แต่เย่ปิงหลิงก็มองไปที่โจหยวนด้วยความมึนงง เพราะนั่นเป็นเหรียญต้นกำเนิดที่สูงถึงหนึ่งล้านเหรียญ เขานั้นจะให้ไปแจกจ่ายแบบนี้เหรอ เมื่อเห็นความกล้าเช่นนี้ แม้แต่เย่ปิงหลิงผู้ที่เย็นชาและเย่อหยิ่งเสมอมา ก็ยังอดชื่นชมเขาไม่ได้ ส่วนเซียวหงและแม่ทัพใหญ่คนอื่นๆที่อยู่กับเขานั้นต่างตื่นเต้นมาก และอดไม่ได้จะอุทานว่า หัวหน้าสาราของพวกเราช่างใจดีนัก พวกเขารู้ดีว่าโจหยวนได้มอบประโยชน์มากมาย ในขณะนี้พวกเขาเคารพโจหยวนอย่างลึกซึ้ง ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทุกคนจะเต็มใจแบ่งปันผลประโยชน์เหล่านี้ให้กับผู้อื่น หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หากเจ้าตัดสินใจเช่นนี้ สาราวายุจะระเบิดออกด้วยความตื่นเต้นอย่างแน่นอน ยี่ซิวซุยกล่าว นี่เท่ากับว่าทุกคนในสาราวายุจะยอมรับโจหยวน หากใครต้องการแตะตำแหน่งของหัวหน้าสาราโจหยวนแล้วล่ะก็ แม้แต่คนวางตัวเป็นกลางมาก่อนก็จะออกมาปกป้องเขา การเคลื่อนไหวของโจหยวนในครั้งนี้ สามารถเอาชนะใจทุกคนได้อย่างสมบูรณ์แบบ เย่ปิงหลิงยิ้มแห้งๆ จากสถานการณ์ปัจจุบัน การที่เจ้าได้เป็นหัวหน้าสาราวายุถือเป็นโชคลาภของสาราเรา ถ้าเป็นนาง นางคงไม่กล้าทำขนาดนี้ และแน่นอนว่านางก็ไม่สามารถหาเหรียญต้นกำเนิดได้มากขนาดนี้เช่นเดียวกัน โจหยวนยิ้มกว้าง ความจริงที่ว่าเขาเป็นศิษย์ของอาจารย์ชางหยวน นั่นก็หมายความว่าเขาเป็นถึงผู้อาวุโสของอาณาจักรเทียนหยวนแล้ว ตามกฎของอาจารย์ ศิษย์นั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้อาวุโสใหญ่ที่ดูแลอาณาจักรนี้ นั่นก็หมายความว่าสถานะของเขาจะเท่าเทียมกับสถานะของผู้นำตระกูลเทียนหุนหุนส่วน ส่วนหนึ่งของอาณาจักรเทียนหยวนก็เป็นของเขา แล้วเขาจะลังเลที่จะแจกจ่ายเหรียญต้นกำเนิดได้อย่างไร โจหยวนปลอบใจตนเอง จากนั้นเขาก็โบกมือ นอกจากนี้ข้าจะประกาศการรับเงินเดือนใหม่ของศาลาวายุในพิธีต้อนรับผู้มาใหม่ จากนี้ไปศาลาวายุจะไม่ทิ้งสายเลือดใหม่อีกต่อไป ข้าอยากให้เหล่าผู้มีพรสวรรค์อื่นๆได้มาเข้าร่วมศาลาวายุของข้า แต่มันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ในอนาคตศาลาวายุของเราจะกำหนดการประเมินที่เข้มงวดขึ้น ใครก็ตามที่ไม่ผ่านการประเมินประจำปี ก็จะต้องถูกคัดออกไป ข้าไม่อยากใช้เหรียญต้นกำเนิดไปโดยเปล่าประโยชน์ หากพวกเขาไม่มีความสามารถ พวกเขาก็ควรออกไปโดยเร็วที่สุด และไม่ควรสิ้นเปลืองทรัพยากร ยี่ซิวซุยรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของโจหยวน นางจึงรีบเตือนว่า อย่ามัวแต่มัวเมา แม้ว่ารายได้อัครามารดาแห่งวายุจะดีก็จริง แต่จำกัดอยู่แค่สาราวายุเท่านั้น ดังนั้นความสามารถในการหาเงินของเราจึงยังเทียบไม่ได้กับสาราเพลิง สาราเพลิงนั้นสามารถเพิ่มรายรับต่อเดือนได้ เพราะได้รับการสนับสนุนจากอัคราจับเครื่องหมาย ซึ่งใช้ได้กับสาราทั้งสี่ แม้ว่าผลของอัคราจับเครื่องหมาย เมื่อเทียบในสาราวายุแล้ว มันไม่ได้ดีเท่ากับอัครามารดาแห่งวายุก็จริง แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนกับศาลาอื่นๆได้ โจหยวนพยักหน้า รอยยิ้มลึกลับก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา อย่ากังวลไปเลย ข้ามีแผนอยู่ ในอนาคต สาราวายุของเรา จะเป็นศาลาที่ร่ำรวยที่สุดจากศาลาทั้งสี่ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สามร้อยยี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ก็วางแผนกันไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ